สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ยู เอส บี C Type ยู เอส บี Type C ให้ฟังนะครับ พอดีมีเพื่อนๆหลายท่านกังวลนะครับว่าเอาอะแดปเตอร์ที่มี power สูงนะครับ มาชาร์จกับลำโพงแล้วลำโพงจะพังหรือเปล่านะครับ อันนี้อันดับแรกขอบอกเบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ที่ได้มาตรฐานนะครับลำโพงไม่พังแน่นอนครับ เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์เขาครับมันมีหลายฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่น ยู เอส บี C ถ้าเราใช้ที่เป็นที่มันมี พี ดี นะครับ พี ดี ก็คือ Power Delivery Function นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างวันนี้ตัวที่ผมจะเอามายกตัวอย่างคือตัว RoboGaN นะครับ เป็นของ Ugreen นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะมี Power Delivery Function นะครับนะครับ อันนี้นะครับ วันนี้จะแนะนำแค่แค่เรื่อง ยู เอส บี C นะครับ ไม่ได้แนะนำอะแดปเตอร์ เดี๋ยวอะแดปเตอร์เราจะมาทำคลิปกันอีกทีนึงครับว่าอะแดปเตอร์แบบไหนควรใช้กับ อุปกรณ์แบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้น พวกอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ที่เป็น High Power ครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Power Delivery ทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่น หกสิบห้า วัตต์ ร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ อะไรเงี้ยครับ ก็จะก็จะต้องมี Power Delivery Function นะครับ ถ้าวัตต์ไม่สูงขนาดนั้นนะครับ ก็จะเขาจะเรียกว่า คิว ซี ซี นะครับ ก็คือ Qualcomm Quick Charge Technology นะครับ ก็คือจะมี สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าจุดประสงค์อันนั้นไม่ได้สำคัญเท่ากับว่า เอ้ยทำไม เราเอาอะแดปเตอร์ผิดตัว หรือว่าเอาอะแดปเตอร์ที่มัน ที่มันวัตต์สูงมาใช้เนี่ยทำไม อุปกรณ์เราถึงไม่พังนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว RoboGaN ตัวนี้เป็นตัว test นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมตอนนี้ผมเสียบตัว RoboGaN เข้าไปกับ เต้ารับแล้ว แล้วก็เสียบตัวอะแดปเตอร์เข้าไป จะเป็นสายนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัววัดนะครับ ตัววัดอันนี้ไม่ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าใช้งานได้เฉยๆนะครับ ผมเสียบตัวนี้เข้าไปครับ ด้านบนจะเป็นแรงดันนะครับ สังเกตว่าแรงดันมันไม่ขึ้นนะครับ แรงดันมันไม่ขึ้น เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ที่มี power delivery function นะครับ เขาจะต้องมีขาที่เห็นสีแดงๆในภาพไหมครับ ซี ซี นะครับ จริงๆ มันจะต้องชื่อมันจะต้องเป็น ซี ซี หนึ่ง กับ ซี ซี สอง ด้วยครับ ไอตัวนี้ก็คือเป็น power delivery communication นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวบอกว่าอุปกรณ์ที่เอามาใช้อะครับ มัน support power delivery หรือเปล่า ถ้าไม่ support นะครับ มันก็จะไม่จ่ายไฟให้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับ ไอตัวอะแดปเตอร์ตัวไอตัววัดตัวเนี้ย ผมปิดฟังก์ชัน power delivery ตัวนี้ไว้นะครับ ที่เป็น พี ดี เนี่ยผม off อยู่ มันก็เลยไม่ support เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวไหนที่ไม่ support ฟังก์ชันนี้ครับ เราเอาอะแดปเตอร์ที่เป็น high power อย่างเงี้ยไปเสียบชาร์จนะครับ มันก็แค่จะไม่ชาร์จครับ ไม่ได้ทำให้พังครับ เพราะที่ไม่ชาร์จเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ครับมันไม่จ่ายไฟออกมา ทีนี้ถ้ามัน support ขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมมา on เนี่ยมันมีที่ on อยู่ ผม on แล้ว on ตัว power delivery แล้ว เดี๋ยวผมเสียบกลับเข้าไป นะครับ ตัวอะแดปเตอร์เขาก็จ่ายไฟมา ห้า โวลต์แล้ว ทีนี้มันก็อยู่ที่อุปกรณ์ที่เราเอาไปใช้ครับว่ามันจะใช้กี่โวลต์อย่างนี้ครับ เขาไม่ได้ว่าแรงดันจะออกมามั่วซั่วอย่างนี้ไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่อุปกรณ์ที่เราเอาไปใช้ด้วยว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ เราจะถอยนี้ก่อน เราจะปิดฟังก์ชัน power power delivery ที่ตัวนี้ไว้นะครับ เพราะเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวพอผมเสียบชาร์จเข้าโทรศัพท์ สังเกตว่าแรงดันเขาจะปรับเป็น แปด โวลต์นะครับ แปด โวลต์ ตอนนี้จะชาร์จอยู่ประมาณ สิบสอง วัตต์ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ มัน support power delivery function นะครับ มันก็จะมีแรงดันที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่ให้มันจะชาร์จได้เร็วขึ้น อ่า กดให้ดู อันนี้เขาพักหน้าจอนะครับ ทีนี้ต่อไป พอเราถอดออกปุ๊บ ไฟมันก็ไม่จ่าย เพราะฉะนั้นปลอดภัยกว่าอะแดปเตอร์ธรรมดาอีกครับ ดังนั้น power high อะแดปเตอร์ที่เป็น high charge นะครับ ส่วนมากจะเป็น power delivery ทั้งนั้น ต่อไปผมจะเอามาเสียบ Emberton สอง นะครับ สังเกตนะครับ Emberton สอง ก็จะดึงกระแส หนึ่งจุดห้า แอมป์ แต่แรงดันจะเป็น อันนี้โชว์ สี่จุดแปดเจ็ด จริงๆ คือสเปคเขาคือ ห้า โวลต์นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ Emberton สอง นะครับ สังเกตว่าก็ไม่ได้จ่าย แปด โวลต์แบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กระแสก็ไม่ได้ขึ้นไป หกสิบห้า วัตต์เท่ากับตัวอะแดปเตอร์นะครับ หรือเมื่อกี้ลืมให้ดู เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ก็จะใช้ไฟแค่ประมาณ แปด วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวกำลังตัวอะแดปเตอร์ที่มีกำลังชาร์จเยอะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะชาร์จเต็มที่เข้าไปที่ลำโพงนะครับ ลำโพงจะดึงเฉพาะเท่าที่ลำโพงใช้นะครับ อันนี้จะเป็น Stockwell สอง นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอตัว ยู เอส บี Charger ข้างในเขาทำงานนะครับ สังเกตว่าตัว ตัว Stockwell สอง ครับ เขาจะชาร์จได้ที่ สิบสอง โวลต์เลยนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าเราถ้าเราไม่ได้ใช้ตัว charger ที่เป็น power delivery นะครับ ก็คือเครื่องเขาก็ชาร์จที่ ห้า โวลต์ได้เหมือนกันครับสำหรับ Stockwell สอง แต่อันนี้เรามาให้ดูในกรณีที่ว่าเราใช้อะแดปเตอร์ที่มันเป็น high power นะครับ เขาก็ชาร์จที่ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ ก็คือประมาณ สิบเจ็ด วัตต์ ก็ไม่ได้ชาร์จ หกสิบห้า วัตต์เท่ากับตัวอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวต่อไปมาให้ดู Middleton นะครับ ตัวนี้จะเป็น top สุดของ Marshall นะตอนนี้ที่ชาร์จได้นะครับ จะเป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับตัวนี้ กำลังชาร์จเขาอยู่ สเปคเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ อันนี้ครับประมาณ ยี่สิบสาม วัตต์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะชาร์จเร็วกว่าใครเพื่อนเลยครับสำหรับตัว มิเตอร์ตันนะครับ อันนี้คือกรณีที่เราเอามาเสียบกับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ที่มันเป็น มี power delivery function นะครับ ก็คือเป็น high charge นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ได้ส่งผลอันตรายใดต่อลำโพงนะครับ แล้วก็ ผมได้ confirm กับทาง Marshall Headphone เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าไม่ว่าเราจะใช้ตัว High Charge หรือว่าตัวไม่ใช่ High Charge นะครับ ถ้าอะแดปเตอร์นะครับ support ตัวลำโพงได้นะครับ อย่าง Emberton อย่างนี้เป็นต้นนะครับ Emberton คือต้อง สาม แอมป์นะครับ Emberton หนึ่งก็เหมือนกันครับ เขาจะเขียนไว้อยู่ ครับ ตรงนี้นะครับ Input เขา ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ถ้าพูดง่ายคืออะแดปเตอร์ต้อง สิบห้า วัตต์ขึ้นไปนะครับ หมายความว่าเราใช้อะแดปเตอร์ สิบห้า วัตต์ขึ้นไปก็สามารถชาร์จ Emberton ได้ เราใช้ สี่สิบ วัตต์ก็ไม่เป็นไร ใช้ ห้าสิบ วัตต์ก็ไม่เป็นไร เขาจะดึงเท่าเท่าที่เขาใช้นะครับ อันนี้ผม confirm กับ Marshall Headphone เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลนี้ถูกต้องไม่ผิดพลาดครับ สังเกตว่าถ้าเป็น Stockwell นะครับ เขาจะได้ถึง ห้าถึงสิบสอง โวลต์ครับ Input ของเขานะครับ ก็คือมันมี power delivery นะครับ ก็มาดูมิเตอร์ตันกัน มิเตอร์ตันเนี่ยครับ เขาจะได้ถึง ยี่สิบ โวลต์เลยนะครับ เป็น ห้า เก้า สิบสอง ยี่สิบ อันนี้จะเป็นมิเตอร์ตันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ที่ชาร์จได้อย่างไร้กังวลนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใช้ที่ชาร์จวัตต์สูงแล้วจะทำให้ลำโพงเสียหาย ขอแค่ว่าอะแดปเตอร์ที่เราใช้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ที่ได้มาตรฐานนะครับ ไม่ใช่อะแดปเตอร์ที่ อะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ครับ สมมุติว่าเป็น หกสิบห้า วัตต์นะครับ ราคา สี่สิบห้า บาทอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ไม่ make sense นะครับ เพราะว่าอย่าง หกสิบห้า วัตต์เนี่ย ราคาเขาน่าจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย หรือว่าเป็น หนึ่งพัน บาทเลย สำหรับตัวอะแดปเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้อะแดปเตอร์มาตรฐานแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ เพราะว่า ตัวสาย ยู เอส บี ซี เองครับ เขา protection ตัวเองได้นั่นเอง อันนี้วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าผมมาทำคลิปให้ดูว่า อะแดปเตอร์แบบไหนเหมาะกับลำโพงรุ่นไหน เพื่อที่จะให้ลำโพงชาร์จได้เร็ว หรือใช้อะแดปเตอร์แบบไหนเนี่ย ครอบคลุมแทบจะทุกรายการเลย ซื้อตัวเดียวใช้ได้หลายอย่าง ประมาณนี้นะครับ หากมีสิ่งใดผิดพลาดแต่ประการใดวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมช่างบาส สวัสดีครับ